สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนๆรายการ SpeedRaceTruck วันนี้ผมบกต่อมาถึงสนามเทพนครนะครับ มาปิดสนามลองรถกัน วันนี้ผมจะพามาดูตัวแรงหนึ่งคันที่เพิ่งเสร็จ จะทำแข่งปลายปีนี้สำนักไหนนั้น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน รับรองว่าคนนี้คุ้นๆหน้ารถแรงระดับประเทศของเมืองไทยเหมือนกันสำหรับน้องคนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
บอยฟิล์มชาครับ
บอยครับวันนี้บอยเอารถไหนมาเปิดตัวครับ
ก็เอารถของเสกวางสระบุรีครับมาลองช่วงล่างครับ
ตัวรถเป็นรถอะไรครับ
เป็นดีแม็กครับ
ดีแม็กทำสีมาใหม่สดใส
สีส้มครับ
สีส้ม
<laughs>
สำหรับภายนอกคันนี้เป็นสีส้มแล้วหัวเป็นหัวแบบไหนครับ
ก็ Kevlar ครับของอากานะครับ
อาคณะทั้งท่อนหน้าเลยนะประตูแก้มฝากระโปรง
ใช่ครับทั้งท่อนเลย ใช่ครับ
แล้วส่วนเครื่องยนต์ step นี้บอยฟิล์มทำอะไรมาใหม่บ้างครับ
ก็เครื่องก็ตรงนี้ก็เริ่มตัวแรกครับก็เริ่มแต่ลองขึ้น
เครื่องยนต์ ตัวแรก
dyno วัดแรงม้าแล้วก็เป็นที่น่าพอใจมากครับ
เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี
3,000ครับ
ใช้เทอร์โบอะไรครับบอย
TF08 ครับ
F08 แล้วระบบน้ำมันนี่ของบอยมาเลยไหมหัวฉีด
ใช่ครับ GTA ครับ
GTX ของบอยเองเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วส่วนของตัวเครื่องไส้ในมั่งฝาทรงฝาสูบแคมเคิมนี่ของใครครับบอยใช้
ก็แคมก็ต้องที่พลาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นนันพระรามห้าครับ
นันพระรามห้าแน่นอนนักแข่งตัวเล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วส่วนระบบส่งกำลังบอยครับบอย
ก็จะเป็น Ledden Bar ของเอปาทูครับ
เอ๊ะประตูทำให้ช่วงล่าง
ใช่แต่วันนี้ลอง take ดูออกดีมากครับ
ออกดีมากแล้ว
ดีมาก
ส่วนเกียร์อะไรโกโก้ฮะ
เกียร์จะเป็นเจลิโก้ฮะ
เจลิโก้
จะเป็น H pattern ยังไม่ใช่ V gate ฮะ
เฮฟเทิร์น เฮฟเทิร์นคือพูดง่ายว่ายังต้องเหยียบคลัตช์
ต้องเหยียบคลัตช์ทุกเกียร์ครับใช่ใช่ครับ
เข้าเกียร์1 2 3 4 5ต้องโยกอยู่
โยกอยู่ครับ
แล้วส่วนคลัตช์บอยใช้คลัตช์อะไรครับคันนี้
เบอร์ลอนครับคลัตช์เบอร์ลอน
บอลลอนโอเคถือว่าสุดยอด
สุดครับ
แล้วส่วนโช้คเชิร์กล้อเลยนี่บอยใช้อะไรของอะไรบ้าง
ไม่ลื่น ก็ล้อจะเป็นล้อเวลครับแล้วก็โช้คจะเป็นไอของ a c t e Force ครับ
แล้วยางครับบอย
ยางเป็น Hoosier ครับ
ช่างหลังนี่บอยใช้ขนาดกี่นิ้วในการทดสอบวันนี้
ข้างหลังตอนที่วันนี้มาลองเนี่ยจริงๆผมมี29 10 12นิ้วแต่วันนี้ที่ลองคือ10นิ้วครึ่ง29 10 10นิ้วครึ่ง
10 ทำไมถึงลองยางเล็กก่อนนะบอย
ก็ยังจะลอง track ดูก่อนนะพี่ ลองยางเล็กดูก่อนแล้วเดี๋ยว12นิ้วค่อยฉีดทีหนึ่ง
แล้วส่วนกล่องคันนี้บอยใช้กล่องอะไรครับในการจูนเครื่องยนต์นะครับ
อ๋อพลาดไม่ได้เลยพี่ต้องเป็น ECU Shop ครับ
ได้เห็นเดินมาจูนให้ถึงสนามเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับติดตามงานดีครับ
แรงม้ารถคันนี้นี่คือประมาณกี่ม้าครับบอยล่าสุดขึ้นมาโมเนโน่
ก็ไปขึ้น dyno ที่แข็งๆนะฮะได้584แต่ท่ออินเตอร์ระเบิดก่อน
อ่าฮะ แล้ว torque เท่าไหร่ครับ
torque วัดไม่ได้ครับพันทะลุพัน
พันทะลุ
dyno มันวัดได้แค่1,011แต่ผมทะลุเลย
แล้วบอยพอใจในเครื่อง step นี้ไหมฮะ
พอใจมากครับ
แล้วหวังว่ารถคันนี้บอยจะวิ่งประมาณสักกี่วิคาดไว้ในใจ
อีกไม่นานผมว่า10ต้นๆมีหรือไม่อาจจะมีเลขสวยๆให้เห็น
10ต้นๆหรือเลขตัวเดียว9ปลาย
อาจจะถ้าเป็น V gate 9 แน่นอนไม่ฉีด
ๆ ด้วย ถ้าคือพูดถึงในเกียร์ H pattern นี้ก่อน
ผมขอ10ต้นแล้วกัน
10ต้นนี้
มีแน่นอน
กับเกียร์ H pattern
ใช่ครับ
step นี้
ใช่
แล้วส่วนช่วงล่างอย่างอื่นแหนบเหนือบโช้คเชือกก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่
ตำแหน่งเดิมครับยังไม่ได้ย้ายมิติเลยมากครับ
ได้ทำมัน ไม่ได้อะไรมาก คือคัสซีเดิมยังไม่ได้ยุ่ง
เดิมเดิมเลยครับ
แล้วตัวรถนี้จะลดคิดว่าจะลดน้ำหนักลงจากเดิมอีกไหม
ก็แค่นี้มันก็เยอะแล้วนะพี่
นี่ถือว่าเบานะนี่หนักอยู่เท่าไหร่ครับคันนี้
เบาแล้วครับ ยังไม่เคยลองชั่งเลยพี่
ยังไม่เคยลอง
ใช่เพิ่งเสร็จมันมาเลย
ปัดมาดคือรายการ SpeedRaceTruck เรามาถ่ายรายการแรกแน่นอน
ใช่ครับ
มาเปิดตัวในวันนี้แน่
เปิดตัวเลยครับใช่
แล้วลืมถามไปรถคันนี้ใช้ boost อยู่เท่าไหร่ฮะบอย
ที่วันนั้นจูนบน dyno boost ได้70ครับ
โอ้โห boost 70เลยเหรอ
ใช่
ตัวเครื่องนี่บอยประกอบเองทั้งตัวเลยไหม
ก็ทีมงานครับทีมงานช่วยกัน
เก่งมากนะประกอบเครื่องวิ่งแบบไม่มีปัญหา boost 70 ปอนด์
ขอ ลองดูก่อนพี่เห็นบางคนมาว่าพี่บอยทำเป็นแต่เทอร์โบเดิมนี่เดี๋ยวขอลองดูแล้วกันว่าเทอร์โบใหญ่เป็นไงครับ
ปีนี้เจอกันแน่
เจอแน่ใครใครข้องใจก็สะกิดได้นะ
ฝาก อะไรถึงในรุ่น weight เดียวกันหน่อยรุ่นเทอร์โบใหญ่ไม่ฉีด
ก็ได้ยินมาเยอะพี่บางคนบอกไอ้บอยมันเป็นแต่เทอร์โบเดิมไอ้แล้วผมเพิ่งไล่อะแล้ววันนี้ผมได้เวลาอย่างนี้ผมถือว่า happy อะแต่ถ้าคนที่ไล่มานานแล้วสู้ผมไม่ได้นี่ก็กลับพิจารณาตัวนะฮะ
ก็คือ เสีย ใช่เจอกันแน่สิ้นปีนี้
เจอแน่ครับ แต่ก็ยังไงก็ เดี๋ยวลองดูดีกว่า
ลองดูดีกว่าแต่ตะกี้
ใช่
run แรกก็ 10.8 เข้าไปแล้วนะ
ใช่มันลื่นๆครับลื่นๆครับใช่
ลื่นๆยกเข้าเส้นด้วยโอ้โหยืนตะกี้ผมยืนลุ้นก็ยัง ยงว่าบอยก็ไม่ธรรมดากับไล่โบใหญ่ไม่กี่ run ก็10แล้วอะ
ไม่มีอะไรยากหรอกพี่ไม่มีอะไรยากที่เกินความสามารถครับ
ฮะ
คนอื่นทำได้ผมต้องทำได้อาจจะทำได้ดีกว่าคนอื่นเขาด้วย
วันนี้ใครมาขับให้บอย
ก็ ครับต้องเป็นน้องเบสครับ
น้องเบสแน่นอน
ใช่
โอเคแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะให้บอยทำเทอร์โบใหญ่อย่างคันนี้บ้างเนี่ยติดต่อบอยยังไงบ้างครับ
ก็ได้ครับ ก็ติดต่อครับที่เบอร์ครับ0812069411ครับ
แล้วคร่าวๆได้ไหมว่างบประมาณในการทำเทอร์โบใหญ่ของบอยคันนี้
ต้องดูเลยพี่มันมีของนอกของอเมริกาของไทย
คัน นี้หมดเท่าไหร่ฮะ
อืมคันนี้เหรอ
300,000อยู่ไหมฮะ
300,000ไม่น่าอยู่นะพี่ล้อก็จะแสนแล้วนะ
อ๋อเกียร์ก็แสน
ล้อเกียร์เลยพี่200,000กว่าบาท
200,000 กว่าบาทเกียร์นี่จากไหนนะเห็นเดินอยู่แป๊บๆเนี่ยกู
ใช่ อากูซิเออร์ครับ
อากูเดินมาวันนี้เดินมา
แล้วก็เนี่ยคอยมาดูแล take care ด้วย
โอ้วันนี้ทีมงานชุดใหญ่ทั้งคนจูน
ชุดใหญ่ครับ ใช่
ยางล้อช่างเครื่อง
ใช่ครับ
มาครบเลย
ใช่ฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถบอยจะวิ่ง10 ต้นได้ไหม
ยังไม่จบ ก็เดี๋ยว ฝากอีกนิดนึงก็คันนี้จะเป็นผลงานแค่คันแรกจริงๆผมมีอีกจะมีรุ่นฉีดอีกคันหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซวิโล
เครื่องดีเซล
ดีเซลครับ
พบกันแน่สิ้นปีนี้
สีส้มหมดเลย3คัน
สีส้มสิ้นปีนี้เจอกันแน่
ใช่ใช่ครับ
บอยครับสำหรับภายในคันนี้บอยใส่อะไรมาบ้างภายในฮะ
ภายในไม่มีอะไรมากพี่ก็ Defi ชุดหนึ่ง
6 ตัว
ใช่ครับ6ตัว
6 ตัวชุดใหญ่
แล้วก็มีวัด boost 100 ปอนด์
แล้วเบาะอะไรเห็นแวบๆเบาะเนียม
บอร์ดจะเป็นยี่ห้อใหม่พี่เป็นบัตเลอร์ครับ
บัตเลอร์
ใช่
ไม่ใช่เกอร์เก้แล้วใช่ไหม
ก็ลองเปลี่ยนดูบ้างใช้เกลกี้กันเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
ขอเปลี่ยนเป็นบัตเลอร์บ้าง
บัตเลอร์แล้วอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ก็รื้อหมด
ลื้อครับลื้อออกหมดเลย
อืม แล้วส่วนเห็นถังอะไรมีเนียมมันเนียมอยู่รถมีถังอะไรอะไรเงี้ยอยู่ในรถอ่ะ เป็นกล่องเนียม
เป็นกล่องแบตกล่องแบตครับ
กล่องแบต
ใช่ครับ
แล้วส่วนภายนอกที่ลืมถามไปบนกระบะหลังมันมีระบบอะไรอยู่บ้างวางถังเต็มเลย
อ๋อก็จะมีถัง safety ครับถังน้ำมัน safety แล้วก็จะมีเป็นไอถัง
ถังอินเตอร์น้ำ
อินเตอร์น้ำเป็นน้ำแข็งฮะเป็นน้ำแข็งครับ
รถคันนี้ใช้อินเตอร์น้ำลืมถามเลยอินเตอร์น้ำ
อินเตอร์น้ำครับ ใช่
วิ่งรอบต้องเติมน้ำแข็งเที่ยวนึง
ก็รอบหนึ่งก็หมดแล้วฮะ
มันดีไหม
ก็ผมว่าดีกว่านะ
ดีกว่าอากาศนะ
ใช่ดีกว่าครับ
แล้วเห็นมีถังมีปั๊มติ๊ก
มีครับติ๊ก04
สองตัว
ใช่ครับก็เดินระบบจากพี่วิสิตบางมดครับ
ทำให้หมดเลย
ใช่พี่ดูแลให้ครับ
ดูแล้วงานสวยเนียนมาก
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญคือเรื่องในห้องเครื่อง
โอเคครับ
header สวยมาก
header บอกได้ไหมที่ไหน
ใช่ครับ ก็แถวบางใหญ่ครับ
ถามว่าใหญ่
ใช่ครับ <laughs> ยาวครับสวย
header ยาวด้วย สวยสวยเห็นแล้วครับงานสวยเดี๋ยวแป๊บครับมือขับมานี่หน่อยโอ้โหเดินแป๊บๆแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเบสครับ
เบสสำหรับรถคันนี้ของบอยเป็นไงบ้างครับอาการ feel รถขับเป็นไงบ้าง
อ๋อก็แรงใช้ได้เลยครับ
แรงใช้ได้
ใช่ครับ
ตะกี้เบสใช้ boost อยู่เท่าไหร่เนี่ยขับไปตะกี้
70ขมิบ
70ขมิบเลยอะ
นะครับผม
เขามีปิดปิด
เห็น
ขมิบเลย
ปิดปิดนะฮะ
เข้าเส้นไปนี่เบรกโอ้โห แล้วช่วงออกตัวช่วงล่างอะไรดีไหมฮะ
ไม่ไหว ก็ตอนนี้ช่วงล่างข้างหลังตอนนี้โอเคแต่ข้างหน้ายังนิดหน่อยมีปัญหานิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเดี๋ยวปรับแก้นิดหน่อย
ปรับแก้นิดหน่อยได้ครับ
คิดว่าเบสขับ10ต้นได้ไหมคันนี้อาการรถ
อืมสบายบึ้ดครับ
สบายบึ้ดนะ
ทำท่าไงทำมือไง
สบายบึ้ด
นี่
นี่
<laughs>
คนนี้นะครับแน่นอนครับนักแข่งมือหนึ่งของเมืองไทยเดี๋ยวเรามาดูเลยกว่าครับว่าเบสจะขับ10ต้นได้หรือเปล่า
<laughs> ว้าว
In fear of drowning, as my heart keeps pounding, striking in the statue, hold on to what's left. Hold on to the strings of reality, bouncing on my hill of prosperity. Me by myself with a gleam in my eye, watching it all, watch by watching it die. It's so hard to see it all fall through, but it's too late, nothing left to do. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Release me from a world unkind, a world where the blind is leading the blind. It's so unfair that I can't feel free, that I have to be what you want me to be. Shadows of the past keep stabbing my back, reminding me of when I slipped down a crack. Now it's in the time, another morning dawning, a time where the restless keeps on journey. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree.
Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree. Refugee, I'm an enemy of your belief. Don't hate me because I disagree.